สวัสดีครับทุกคนวันนี้พบกับช่อง Feemz Panuwit ครับผม วันนี้เราจะพาพาไปกิน อาหารเที่ยงที่ร้านจานโปรดนะครับ
กันละก็พริก
เราไปดูร้านกันเลย วันนี้ก็สั่งเป็น กะเพราหมูกรอบนะครับวันนี้กะเพราหมูกรอบ นี่โอ้ย
แม่ชิมได้ไหม
กินเลย
ลองดูรสชาตินี้ก่อน
วันนี้จะมาลองหมูกรอบทุกเมนูเลยครับ นี่ กะเพราหมูกรอบครับ
รสชาติดีแล้ว
อื ม
อืม อืม
อืมอร่อย
ไม่ต้องใส่ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอีกก็ได้
แม่มาแล้วหลบน้องเขาหน่อย
อร่อยเลย อืม
อืม
อันนี้เป็นสุกี้แห้ง
ใส่ไก่ไหมเนี่ย
ตรงนี้แกงไก่
อืม
อืม กินแบบไม่ใส่น้ำจิ้มนะครับ
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มก็ได้ อร่อย
โหร้อนมากเลย โอ้ จ้า อืม อืม
หนึ่ง
ดี
ไม่ต้องใส่น้ำจิ้มอีกฟังความคิดแม่นะ
ดีอร่อยเลย ไม่ต้องใส่น้ำจิ้ม
อืม
อร่อย
ตอนนั้น
หนึ่ง
อุ้ยเสียดาย
เห็นมันอยู่ใน หน้าเมนูอยากสั่ง ใส่น้ำจิ้มนิดนึง
อืม
วันนี้จะกินกับน้ำจิ้มบ๊วยนะครับ ทอดมันกุ้ง อืม อืม ทอดมันก็ดี กินเป็นสามอย่างนะครับถือว่าผ่านหน่อย เป็น ยำผักบุ้งกรอบนะครับ
ยำผักบุ้งกรอบ
โดยวางไว้ตรงนี้ดีกว่า
อืม
เอาเครื่องใส่ แบบนี้
เออเครื่องใส่ลงไปแบบนั้นเออ เออ
แล้วเราก็จะตักมาตืม
มีพริกทอดด้วย
ว้าว ไปเป็นยำผักบุ้งกรอบครับ
น้ำจิ้มคล้าย
อืม ผ่าน ดีกรอบ
ๆอืมก็อืมก็ใช้ได้ เพียงแต่แม่ไม่กินอันนี้แค่นั้นเอง
นัว
ผัดฉาหมูกรอบ
ปลา ต้องใส่พริกไทยอ่อนอยู่นะ
ผัดชาหมูกรอบ
อืม
ผัดชาหมูกรอบครับแต่ว่าจะไม่เอาหมูกรอบ อืม
ใช้ได้
อร่อย อร่อยเลย อืม
พวกคือจะดีใจว่ะ
อร่อยหรือเปล่ากันดูสภาพหลังนะครับ before กับ after